สำหรับทิศทางราคาทองคำนะครับ ภาพรวมของราคาทองคำเนี่ยยังมีลักษณะของการแกว่งตัวอยู่ในกรอบทรงตัวในระดับสูงครับ ทองคำแม้ว่าจะได้รับแรงหนุนจากสถานการณ์ความตึงเครียดในตะวันออกกลางนะครับ แต่การปรับตัวขึ้นของทองคำก็ยังไปได้ไม่ไกลมากนัก ทั้งนี้เนี่ยสถานการณ์ความตึงเครียดในตะวันออกกลาง ยังคงกระตุ้นแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย เมื่อนักลงทุนมีความวิตกกังวลเพิ่มมากขึ้น ว่าสถานการณ์ความตึงเครียดในตะวันออกกลางอาจจะทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น ประกอบกับอิสราเอลเอง เตรียมที่จะล้างแค้นอิหร่าน หลังจากอิหร่านมีการยิงขีปนาวุธโจมตีอิสราเอลในช่วงวันอังคารที่ผ่านมานะครับ ประเด็นดังกล่าวเนี่ยถูกจับตาอย่างใกล้ชิดครับ และตลาดมีความวิตกกังวลว่าการตอบโต้ดังกล่าวอาจจะเกิดขึ้นในช่วงสุดสัปดาห์นี้ เพราะการตอบโต้ในครั้งก่อนหน้าก็มักจะเกิดขึ้นในช่วงสุดสัปดาห์เช่นกันครับ ภาพความเสี่ยงดังกล่าวยังเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กลับเข้ามาดันหรือพยุงราคาทองคำให้สามารถทรงตัวหรือเคลื่อนไหวอยู่ในระดับสูงได้นะครับ อย่างไรก็ตามเมื่อราคาทองคำขยับหรือมีการปรับตัวขึ้นมา ยังคงถูกกดดันจากแนวโน้มดอลลาร์สหรัฐที่มีการแข็งค่าขึ้นครับ ดอลลาร์ได้รับแรงหนุนจากการเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐนะครับ โดยเฉพาะ พี เอ็ม ไอ ภาคการบริการ วันนี้เนี่ยมีสัญญาณของการออกมาอยู่ในทิศทางที่สดใสทีเดียว ทั้งนี้สะท้อนให้เห็นนะครับ ว่าหาก ดัชนี พี เอ็ม ไอ ภาคการบริการยังคงอยู่ในระดับแข็งแกร่ง ภาพของทิศทางตลาดแรงงานก็มีแนวโน้มที่อาจจะสดใสหรือแข็งแกร่งตามไปด้วย ปัจจัยดังกล่าวเนี่ยจึงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้นักลงทุนเพิ่มความวิตกกังวล ว่าหากตัวเลขตลาดแรงงานที่จะเปิดเผยออกมาในค่ำคืนนี้ หากออกมามีสัญญาณดีหรือส่งผลต่อแนวโน้มตลาดแรงงานในฝั่งสหรัฐที่มีทิศทางของการเติบโตหรือมีสัญญาณของการจ้างงานในระดับที่เพิ่มมากขึ้น อาจจะเป็นปัจจัยทำให้ธนาคารกลางสหรัฐปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายเพียงแค่ ยี่สิบห้า เบสิสพอยต์ ในการประชุมประจำเดือนพฤศจิกายนก็เป็นได้นะครับ ความเสี่ยงดังกล่าวเนี่ยทำให้ราคาทองคำถูกขายหรือถูกกดดันจากความวิตกกังวลดังกล่าว อย่างไรก็ตามนะครับ นักลงทุนอีกกลุ่มหนึ่งครับ มองหรือมีการประเมินครับว่าสถานการณ์พายุเฮอริเคนที่พัดถล่มหลายพื้นที่ของสหรัฐในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ รวมทั้งในส่วนของสถานการณ์การหยุดงานประท้วงของกลุ่มท่าเรือ สัญญาณดังกล่าวอาจจะส่งผลกระทบต่อทิศทางตลาดแรงงานให้ออกมาต่ำกว่าที่มีการคาดการณ์หรือมีการประเมินไว้ ทางนี้เนี่ยหากตลาดแรงงานย่ำแย่นะครับอาจจะทำให้ตลาดไปเพิ่มคาดการณ์เกี่ยวกับแนวโน้มการปรับลดดอกเบี้ยของเฟดในระดับ ห้าสิบ เบสิสพอยต์ในเดือนพฤศจิกายนเพิ่มขึ้นก็ได้ซึ่งจะเป็นปัจจัยกลับมาขับเคลื่อนหรือดันให้ราคาทองคำมีโอกาสขยับหรือมีโอกาสปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นอีกครั้งนะครับดังนั้นเนี่ยคืนนี้เวลา หนึ่งทุ่มสามสิบนาทีจะมีการเปิดเผยตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรรายได้เฉลี่ยต่อชั่วโมงและก็อัตราการว่างงานประจำเดือนกันยายนนะครับอยากจะให้นักลงทุนจับตาดูว่าทิศทางตลาดแรงงานจะออกมาดีกว่าหรือแย่กว่าที่ตลาดคาดการณ์ครับถ้าตลาดแรงงานดีอาจจะกลับมาเป็นปัจจัยกดดันทองคำแต่ถ้าตลาดแรงงานออกมาแย่นะครับอาจจะเป็นปัจจัย support หรือดันให้ราคาทองคำปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นครับ นอกจากนี้นะครับอยากจะให้จับตาดูสถานการณ์ความตึงเครียดในตะวันออกกลางหากสถานการณ์ความตึงเครียดเริ่มคลี่คลายหรือพูดง่ายๆนะครับอิสราเอลไม่ได้ตอบโต้อิหร่านปัจจัยดังกล่าวเนี่ยจะทำให้ทองคำถูกขายทำกำไรสลับกลับลงมาได้แต่หากมีการตอบโต้จริงแล้วสถานการณ์รุนแรงหรือบานปลายขยายวงกว้างนะครับทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยก็มีโอกาสไต่ระดับหรือมีโอกาสปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น ทั้งนี้เนี่ยนักลงทุนจับตาดูกระแสข่าวนะครับสหรัฐกับอิสราเอลมีการหารือกันโจมตีในส่วนของแหล่งน้ำมันแล้วก็คลังน้ำมันของ อิหร่านนะครับประเด็นดังกล่าวเนี่ยอาจจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้สถานการณ์ความรุนแรงในตะวันออกกลางขยายวงกว้างมากยิ่งขึ้นแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยสหรัฐโดยประธานาธิบดีโจไบเดนออกมาปรามอิสราเอลนะครับว่าไม่ให้โจมตีฐานที่มั่นหรือโรงงานผลิตนิวเคลียร์ของอิหร่านซึ่งอาจจะสร้างความวิตกกังวลหรือสถานการณ์ความตึงเครียดในตะวันออกกลางให้มีการขยายวงกว้างเป็นสัญญาณของนิวเคลียร์ได้ทั้งนี้เนี่ยหลายฝ่ายกังวลนะครับว่าหากมีการโจมตีในส่วนของฐานที่มั่นเกี่ยวกับนิวเคลียร์ของอิหร่านนะครับประเด็นดังกล่าวเนี่ยอาจจะทำให้เกิดการมาตภาพรังสีในส่วนของนิวเคลียร์รั่วไหลออกมาได้นะครับปัจจัยหรือความเสี่ยงดังกล่าวเนี่ยอาจจะทำให้สงครามในตะวันออกกลางขยายวงกว้างจนไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้หรืออาจจะเปลี่ยนมาเป็นสงครามนิวเคลียร์นะครับภาพดังกล่าวเนี่ยจึงเป็นปัจจัยและเป็นสัญญาณตัวหนึ่งที่ตลาดกำลังจับตาดูอย่างใกล้ชิดครับอย่างไรก็ตามนะครับหากดูภาพหรือพฤติกรรมของตัวราคาทองคำในช่วงสั้นเราพบว่าราคาเนี่ยมีลักษณะของทรงตัวรักษาระดับเอาไว้ได้นะครับเราเลยแนะนำว่าหากราคาทองคำอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาไม่หลุดกรอบแนวรับด้านล่างของทิศทางไซด์เวย์นะครับในโซน สองพันหกร้อยสี่สิบ สองพันหกร้อยยี่สิบห้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์แนะนำนักลงทุนเข้าเสี่ยงซื้อนะครับโดย stop loss หรือตัดขาดทุนถ้าหลุด สอง พันหกร้อยยี่สิบห้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับแนวรับระดับดังกล่าวเนี่ยคิดเป็นทองไทย สี่หมื่นหนึ่งพันสามร้อย สี่หมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาทต่อบาททองคำนะครับเมื่อราคาไต่ระดับหรือปรับตัวขึ้นอาจจะทยอยแบ่งขายตามแนวต้านต่างๆโดยมีแนวต้าน สองพันหกร้อยหกสิบหก สองพันหกร้อยเจ็ดสิบสาม สองพันหกร้อยแปดสิบห้า จะเห็นว่าแนวต้านในทางเทคนิคเนี่ยเยอะเลยนะครับซึ่งโซนระดับแนวต้านต่างๆเป็นโซนที่ทองเคยเหวี่ยงหรือเคยขึ้นไปชนแล้วมักจะถูกขายทำกำไรสลับกลับลงมาโดยเฉพาะ สองพันหกร้อยแปดสิบห้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็นระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ของทองคำในสัปดาห์ที่ผ่านมาครับถ้าราคายังไม่ breakout หรือยังไม่สามารถยืนเหนือระดับดังกล่าวได้นะครับแนะนำเป็นลักษณะของการแบ่งขายเพื่อลดความเสี่ยง ทางนี้เนี่ยหากคิดเป็นทองไทยก็ประมาณ สี่หมื่นหนึ่งพันแปดร้อย ถึง สี่หมื่นหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำในส่วนของโซนแนวต้านแรกนะครับแล้วก็แนวต้านสำคัญ สองพันหกร้อยแปดสิบห้า คิดเป็นทองไทยเนี่ยประมาณ สี่หมื่นสองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำครับอย่างไรก็ตามทองไทยเริ่มกลับมาได้รับแรงกดดันนะครับหลังจากการหารือรัฐมนตรีคลังของไทยกับผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับทั้งนี้เนี่ยท่าทีของกระทรวงการคลังมีท่าทีที่ผ่อนปรนหรือยอมให้ธนาคารแห่งประเทศไทยเป็นผู้ตัดสินใจในการกำหนดนโยบายการเงินนะครับปัจจัยดังกล่าวเนี่ยจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้บาทต่อดอลลาร์ที่มีการอ่อนค่าขึ้นมาเพราะหวังว่ากระทรวงการคลังจะแทรกแซงการทำงานของธนาคารแห่งประเทศไทยหรือพูดง่ายๆว่าอยากจะบีบให้ธนาคารแห่งประเทศไทยลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงหลังจากบาทมีการแข็งค่ามากๆนะครับบาทก็เลยอ่อนค่าขึ้นไปก่อนทราบผลการประชุมแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยผลการประชุมเสร็จสิ้นออกมาพบว่าคลังก็ไม่ได้มีการเข้าไปแทรกแซงแต่นำเสนอว่าอยากจะให้กนง.เนี่ยคำนึงถึงเศรษฐกิจและพิจารณาถึงข้อมูลทางด้านเศรษฐกิจประกอบการตัดสินใจในการปรับเปลี่ยนนโยบายการเงินในการประชุมในช่วงกลางเดือนตุลาคมนี้นะครับปัจจัยดังกล่าวเนี่ยเลยทำให้ค่าเงินบาทต่อดอลลาร์เริ่มมีสัญญาณของการกลับมาแข็งค่านะครับเพราะตลาดก็มองโอกาสที่ธนาคารแห่งประเทศไทยหรือกนง.เนี่ยจะประกาศปรับลดอัตราดอกเบี้ยในการประชุมกลางเดือนนี้น้อยลงนะครับปัจจัยดังกล่าวก็เลยเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่อาจจะกลับมากดดันราคาทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า ภายในประเทศได้ครับ ทั้งนี้อย่างไรก็ตามนะครับถ้านักลงทุนท่านใดอยากจะลงทุนทองคำกับ วาย แอล จี Bullion International สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน GetGo นะครับซื้อง่ายขายครบจบในแอปเดียวนะครับก็ออมทองก็ได้จะเทรดทองคำก็ได้ลงทุนขั้นต่ำเพียงแค่หนึ่งร้อยบาทนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์ขอบคุณครับสวัสดีครับ
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ